そういう痛みを知っているからこそ。
世界に痛みを。
สวัสดีครับ อยู่กับผมเกกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Naruto Shinobi Collection นะครับ อยู่กับการแปล skill ตัวละครใหม่อย่าง Nagato and Pain นะครับ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละคร7ดาวนะครับ เลเวลตันสูงสุดก็140เพิ่มระดับ skill ได้11ขั้นวิวัฒนาการได้ถึงขั้น9นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าจะวิวัฒนาการก็ต้องใช้ไอ้เนี่ยไอ้ขาวๆที่ได้จาก arena หรือกิจกรรมนะครับ เอาวิวัฒนาการเพื่อจะเป็นขั้น9นะครับ คอร์สในการลงตัวละครก็90ฉายาของตัวละครตัวนี้คือ เซนกาโนยูมาวาริหรือการส่งผ่านความเจ็บปวดจากสงครามนะครับ ก็จริงๆอ่ะมันไม่ได้แปลมาอย่างนี้ตรงๆไปเป็นหรอกนะครับ แต่ว่าผมก็ ใส่คำนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาแบบมันแปลตรงตัวคือการขนส่ง ความเสียหายจากสงคราม คือก็จะแบบเยี่ยงวะ ทำไม ชื่อมันกิ๊กก๊อกอย่างนั้น <laughs> ก็ไม่รู้ แปลแบบตรงตัวนะ ผมก็เอาแบบเท่ๆเลยแล้วกันนะ อย่าถือตามผมเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้แปลมาเป๊ะๆหรอกนะไม่เอาแบบถูกต้อง 100% หรอกนะ เอาให้มันดูแบบมีความเท่หลงเหลืออยู่มั้ง skill ที่1ครับ เป็นประเภทโจมตีเป้าเดี่ยวนะ สถานะของ skill ไกลจากการเปิดใช้งานนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ มันอาจจะใช้ถ้าเราเล่นแบบ auto อะ AI เนาะมันก็จะออก skill หนึ่งยากหน่อยนะ จากการที่มันเขียนเงี้ย ถ้าเราไม่ได้คุมมือเล่นเองอะนะ ชื่อท่าของ skill ที่1เทนโดคิวไซโชนะครับ หรือเทนโดชนกระแทก แปลได้ยังไงจริงๆนะ ความสามารถของ skill ที่1 fix damage 7% บวก1ล้าน damage นะครับ ความสามารถต้านทานจะดูเพิกเฉยหรือไม่สนนั่นเอง และมีโอกาสที่จะผนึกในที่นี้ผมไม่มั่นใจว่ามันหมายถึงพวก ตาประทับหรือว่าความสามารถใบ้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยแปลตัว skill ที่มันใบ้ได้ด้วย ผมก็ไม่มั่นใจว่าผนึกนี้คืออะไรนะ แล้วเว้นความต้านทาน 780,000 damage ความเสียหาย 4 ครั้ง ก็คือโดนกระทบเข้าไปอีก 4 ครั้งนะครับ จังๆเลย เราก็จะได้ทักษะปานกลางเลยครับ ที่มีชื่อว่ามาคาซึคัต ได้อะไร ทักษะปานกลางที่มีชื่อว่ามาคาซึคาตะเทนโดมุเกนด้วยนะครับ มีโอกาสสูงที่จะถูกจองการโจมตีของปลา การกระทำทันทีไม่ถูกต้อง เดี๋ยวถามผมนะว่ามันคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันแปลได้อย่างนั้นนะ มีโอกาสสูงที่เพื่อนสังกัดอาคาซากิ มีโอกาสตอบโต้สูง action เข้มข้น ได้รับ buff พิเศษการปลดปล่อย สังกัดอากาซึกิโจมตีไม่สนการต้านทาน 880,000 damage การไล่ล่าความเสียหาย 4 ครั้ง ส่วนเนี้ย ผมว่าสังกัดอากาซึกิโจมตีและไม่สนการต้านทาน 880,000 4 ครั้งเนี่ยความเสียหายเด้ง 4 ครั้งอ่ะน่าจะหมายถึงตัวเจ้าความสามารถของ buff มาครับ มาคาสึคาตะเทนโดมุเกนนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะมันเขียนแบบเป็นวงเล็บวงเล็บเงี้ยเยอะๆผมว่าก็คงใช่แหละ ถ้าผมพูดอะไรส่วนที่ผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ค่าไล่จักระในการใช้ skill 1ก็100เหมือนเดิมนะครับมาต่อกันที่ skill ที่2นะครับ เป็นประเภทโจมตีหมู่นะครับโจมตีโดนหมู่ การเปิดใช้งานเหมาะสมที่สุดผมแปลมามันเขียนง่ายจริงๆนะ โดยเอาคิดเป็นง่ายๆว่าถ้าเราเล่นแบบ auto อะให้มันเล่นให้ AI มันเล่นเองอะ ตัวละคร Nagato and Pain ตัวนี้จะเน้นที่ skill 2เป็นหลักนะ เพราะว่ามันเป็นการใช้งานที่เหมาะสมที่สุดของตัวละครมันแปลมางั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ ชื่อของ skill ที่2นาจิบะเทนเซ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือไม่มีอะไร ดวงดาวท้องถิ่น มันแปลได้อย่างนั้นจริงนะครับ ผมว่าอันนี้ผม ไม่รู้จะปรุงแต่งให้มันดูเท่ๆยังไงนะชื่อของ skill ที่2อ่ะมันรวบคำแปลได้อย่างนั้นจริงนะครับ ความสามารถของ skill ก็คือ สร้างความเสียหาย1 ล้าน damage ไม่สนใจการต่อต้านทั้งหมด ยกเลิกและปิดใช้สถานะพิเศษ และยกเลิกการไม่สามารถ เสริมความแข็งแกร่งของสถานะ Deflection ได้ ก็ ล้าง buff แล้วปิด ไอ้พวก map หรือว่า ก็ล้าง buff ล้าง field อะไรประมาณนี้แหละครับ ถ้าให้แปลแบบง่ายๆนะ ของอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ล้าง buff เอที่แบบไม่ให้เราเพิ่ม buff deflection กับทีมเราอะน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ตัว skill นี้มีสถานะด้วยนะครับ เหมือนอย่าง skill แรกแต่คนละสถานะกัน ของอย่าง skill ที่2สถานะ ก็คือเทนโด ให้กับสังกัดอากาซกินะครับ ความสามารถของเทนโด ทำให้ความต้านทานของอีกฝั่งอ่อนแอลงเมื่อถูกโจมตีทักษะทุกรูปแบบ ทักษะเปลวเพลิงทีนิจาสแควร์อิชิ เมื่อให้เทนโดมุเกน มะนับ3และ2และนับ10สำหรับการเข้าร่วมเพิ่มจำนวน1เมื่อเริ่มการใช้ทักษะ เพิ่ม2สำหรับการใช้ทักษะที่แตกต่าง จากก่อนหน้านี้ไม่สามารถเขียนทับโดยกลุ่มที่อยู่ด้านล่างขั้นตอนการปรับใช้ ก็ น่าจะเป็น รูปแบบของไอ้ ตัวมันตัวอักษรญี่ปุ่นเนาะอยู่ มุมบนของเวลาเราเริ่มต่อสู้อ่ะก็อย่าง คากาชิแอนไกอย่างเงี้ยก็จะเป็นไอ้สายฟ้าสีฟ้า ขอบซ้ายล่างกับขอบบนขวาใช่ไหมครับอย่างไอ้ตัวนี้ก็เป็นเปลวเพลิงแล้วก็ แย่งกันออก field อะไรประมาณนี้มั้งครับ ก็ถ้าสมมติอีกฝั่งมีตัวที่ ไอ้ field มีตัวอักษรญี่ปุ่นเหมือนกันอ่ะ มันต้องดูที่ว่าใคร วิวัฒนาการขั้นได้สูงกว่า เพราะอย่างสมมติอีกฝั่งเขาเป็น ตัว Nagato and Pain เหมือนกัน แต่เขาวิวัฒนาการขั้น9เนี้ย โอกาสที่ buff เนี้ยมันจะอยู่กับอีกฝั่ง แล้วความสามารถมันจะออกกับอีกฝั่งมากกว่าฝั่งเรานะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวละครเราด้วยนะ ที่วิวัฒนาการอย่างตัวเนี้ยตอนเนี้ยผมแปลแค่ของขั้น8นะ ไอความสามารถของขั้นที่8ไม่ใช่ของขั้นที่9นะ ขั้นที่9ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่อาจจะมีแบบ เพิ่มตรงนู้นตรงนี้มาอีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพอนี้ ก็จะมาแปลต่อกับ skill ที่1และ2ที่เป็นวิวัฒนาการขั้น9เลยนะครับ ความสามารถของ skill ที่1ไอ้พวกเรื่องชื่อแล้วก็ stat อะไรประเภทอะไรเหมือนเดิมนะครับ พูดแค่ความสามารถของขั้น9พอนะ เซนบวก damage 2,500,000เป้าเดียวผนึกเป็นเวลานานโดยไม่สนใจการต่อต้าน และเสริมความแข็งแกร่งของระบบ Deflection สถานะพิเศษเป็นไปไม่ได้ ไม่เสริมความต้านทาน damage อีก1,600,000ครั้งนะครับ ก็คือโดนศัตรูตัวที่โดน skill 1ตัวนี้เป็นเป้าเดียวก็โดนมาก่อนเลย fix damage 7%บวก2,500,000นะ แล้วก็โดน damage แบบเจาะจงอีก1,600,000 6ครั้งอ่ะ ก็ถือว่าดีนะ และหลังจากนั้นเราก็ได้ทักษะคาซิคาทาจิน จูเทนโดมุเกนด้วยนะครับ ก็แต่ชื่อก็อาจจะแตกต่างกว่าตอนแรกหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันเป็นวิวัฒนาการขั้น9มันก็น่าจะดีกว่าขั้นแรกด้วย ความสามารถของบัฟทูเทนโดมุเกนนะครับ การโจมตีแบบ แทรก turn หรือการได้ turn ทันทีจะไม่ทำงานของที่ฝั่งนะ แบบว่าบางตัวละครที่แปลมาแล้วก็เขียนแบบว่าดำเนินการทันทีอะไรเงี้ย ที่แบบมันจะใช้ skill 1หรือ skill 2เมื่อถูกกระทำอ่ะ ก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill 1ของ Nagato and Pain ตัวนี้ไปนะ ในช่วงที่เราทำการใช้ skill จะไม่นับ อาคาสกิของอีกฝั่ง ก็คือไอ้เจ้าตัว buff ตัวเนี้ย ตอนแรกอ่ะมันก็บอกว่าให้กับอากาซึกิ มันน่าจะหมายถึงว่าโดยรวมนะครับ ไม่รู้ว่าความสามารถของ field หรือความสามารถของ buff ตัว skill 1นะ แต่อย่างถ้าเราวิวัฒนาการในขั้น9มันก็จะระบุเลยชัดเจนว่า ของที่ฝั่งไม่นับ สังกัดอากาซึกิฝั่งเรามีโอกาสใช้ skill เสริมความแข็งแกร่งพิเศษ การปล่อย deflection ซ้ำไม่สนใจการต้านทานเมื่อโจมตีทักษะ 880,000 4 ครั้งนะครับ ก็นี่แหละตอนแรกผมในความคิดผมคิดว่า ไอ้ buff ตัวเนี้ยถ้าอีกฝั่งเป็นอากาซึกิเหมือนกันนะถ้าเราเวลาเราตีมันอาจจะได้ buff ไปด้วยมั้ง นะผมไม่มั่นใจเพราะผมไม่เคยมีตัวละครผมเลยไม่กล้าพูดแบบ 100% ว่าอีกฝั่งที่เป็นอากาซึกิจะได้ buff เหมือนกันหรือเปล่า แต่ถ้าอย่างเป็นขั้น9ก็คืออีกฝั่งไม่รับ แล้วก็ไอ้ buff ตัวเนี้ยมันก็อยู่ฝั่งเราแล้วก็เนี่ยแหละครับ ไม่สนใจการต้านทานและโจมตีทักษะ สร้าง damage เสียหายเพิ่มเติมอีก 884,000 ฮิตนะสำหรับอากาซึกิฝั่งเราก็ถือว่าเป็น แสงอุตสาที่ค่อนข้างจะโหดตัวนึงเลยนะครับสำหรับ คนที่ต่อสู้ด้วยและอีกแล้วทีมของคนเป็นทีมแสงอุตสา อีกฝั่งนี่ต่อสู้ยากมากเลยนะครับเพราะหลังๆตัวแสงอุตสาก็มีตัวโหดทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้า ไออยู่คู่กับไอ้ Nagato and อิเทจิหรือไอ้เพตัวใหม่หรือว่า ไอ้เดอิดาระไอ้โคนัน7ดาวหรือตัวอื่นที่เป็นแสงอุตสาช่วงหลังๆอ่ะ คือโหดมากเลยนะครับแสงอุตสาถ้าทีมเต็มของเต็มอ่ะคือสู้ต่อกรได้ยากมากสำหรับผู้ต่อสู้ เราก็พูดถึง skill ที่2เมื่อวิวัฒนาการขั้น9ต่อเลยนะครับ ไม่สนใจการต่อต้านของศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหาย 1,080,000 damage ยกเลิกและปิดใช้งานสถานะพิเศษนอกจากนี้ยังได้รับ buff อาคาซึกิเทนโด นานขึ้นจากตอนแรกด้วยนะครับซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ได้ระบุนะว่า ไอ้ buff เทนโดเนี่ยมันอยู่กี่ turn เพราะว่ามันแค่บอกว่าได้รับ buff เทนโดเฉยๆนะครับแต่อย่าง ตอนนี้มันระบุว่านานขึ้นก็ไม่รู้ว่า นานกี่ turn อยู่ดีอะ สถานะพิเศษไออาคาซึกิเทนโดก็สามารถ ทำให้การต้านทานของอีกฝั่งลดลงเมื่อทำการโจมตี และเพิ่มความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะ คร่าวๆที่แปลมาก็ประมาณนี้นะครับอาจจะมีบางคำที่ตกหล่นไปหรือผมไม่อยากจะ อธิบายตรงๆว่ามันคืออะไรนะอย่างไอ เรื่องทักษะเปลวเพลิงนะครับของอาคาไอของ Nagato and Pain ร่างเนี้ยที่มันอยู่ใน skill 2นะเนี่ย skill เนี้ยนะครับมัน ไอเรื่องเทนโดมุเกนนับ3ทับ2และนับ10อะไรเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่า หมายถึงการที่จะแย่งการใช้ ไอทักษะขอบซ้ายล่างกับขวาบนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะปกติพอเราหลังๆเราเจอ มันก็จะแย่งกันออกว่าถ้าของใครออกอ่ะทีมของคนฝั่งนั้นจะได้เปรียบมากกว่าไงผมก็เลยไม่รู้ว่าไอตัวเนี้ย skill 2อ่ะ ไอเรื่องทักษะเปลวเพลิงนี่มันยังไงนะครับผมไม่ขอพูดถึงส่วนนั้นแล้วกันผมพูดที่ผมเข้าใจแล้วผมแปลได้เท่านั้นนะ เดี๋ยว ก็ต่อที่leader skill และ passive ติดตัวของ Nagato and Pain ตัวนี้นะครับ ขั้น8ก่อนนะ ขั้น9เดี๋ยวไปพูดอีกทีนึง ชื่อของ leader skill นะครับอิเซโนวะเซ หรือการวัดวงกลมการต่อสู้ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันแปลมาได้อย่างนี้นะครับแต่ก็ตามนั้นแหละครับ ความสามารถของ leader skill อันนี้ผมบอกกันเลยนะว่าดีและน่าจะดีที่สุดของ คนที่จะเป็น กัปตัน skill หรือ leader skill ของทีมแสงสาแล้วครับ ความเร็วในการเปิดใช้งานทักษะของอาคาซึกิเพิ่มขึ้นถึง2ขั้น ความรวดเร็วเพิ่มขึ้น 200% และความตายทันทีความอ่อนแอและสถานะผิดปกติใช้งานไม่ได้สูงสุด3ครั้งสำหรับอีกฝั่งนะ ก็คือ สุดอะตัวนี้คือที่สุดของแสงอุตสาถ้าเป็นผู้นำ หรือ leader skill นะ น่าจะ ต่อกรด้วยแบบยากจริงๆแล้วคันเนี้ย ผมก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้โหเฮ้ย ต้องมาเจอในโหมดซาสึเกะไอ้200,000แต้มฟาร์ม200,000แต้มแล้วรอบนี้เจอตัวเนี้ยเขื่อนผมว่า น่าจะปวดหัวมาตอนสู้กับคางุยะเลยแต่ไอตัวเนี้ยน่าจะปวดหัวกว่าเพราะว่าทีมอากาซากิหลังๆอะตัวละคร7ดาวหรือว่าตัวที่มันมีมาก่อนหน้านี้ ถ้าผู้เล่นเขามีของที่แบบ ช่องนะไออุปกรณ์5 หรือ 6 ช่องอะแล้วเขามีแบบครบแล้วเป็นของดีหมดอย่างเงี้ยของตัวละครของตัวพิเศษนั้นๆโดยเฉพาะอย่างเงี้ยโอ้โหผมพูดตรงๆว่าต่อกรได้ยากมาก เอ้ยดูแล้วก็เหนื่อยใจสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ เขาพูดอย่างนี้ก่อนนะ ใครที่ไม่มีเหนื่อยแน่ <laughs> เบื่อจริงคำเนี้ย ชื่อ passive skill ที่1นะครับ เซนซูโอโนกิโอคือ หรือความทรงจำแห่งความสิ้นหวังนะครับ ชื่อก็เท่ดี ปรับใช้ทีมนินจาเทนมุเกน เมื่อเริ่มการต่อสู้เมื่อถูกโจมตีให้ดำเนินการทันทีเทนโดมีโอกาส พันธมิตรอากาซกิ ขอแปลแบบ ไม่เอาตามไปคิดนะก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้อ่ะแล้วตัวไอ้ Nagato and Pain เนี่ยถูกโจมตีอ่ะ ไอ้สถานะเทนโด มีโอกาสที่จะทำงานให้กับทีมพันธมิตรฝั่งเราที่เป็นอากาซกิเลยนะครับก็คือได้รับเทนโดอ่ะว่าที่ผมพูดไปข้างต้นเนี้ย ความสามารถก็ตามข้างต้นเลยนะ passive skill ที่2นะครับฟื้นฟู HP เต็มเมื่อ HP ต่ำกว่า0 2ครั้งเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ โจมตี skill ที่2แบบเซอร์ไพรส์ จากฟื้นฟูจักระด้วยนะครับก็คือแปลมาได้มาจริงนะไอ้คุณเห็นนะครับภาษาญี่ปุ่นที่วงเล็บนี้มันแปลว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะแล้วพอมาบวกกับเป็นประโยคท้ายนะครับเห็นนะครับว่ามันเขียนว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย โจมตีด้วย skill ที่2แบบเซอร์ไพรส์จากฟื้นฟูจักระเขียนอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไม่ได้ตลกนะ ก็คือ เหมือนแทรกคือเลยละมั้งตัวเนี้ยเมื่อแบบ มันแบบ HP ไอ้ค่าที่ทำงานอะไรอย่างนี้มั้งครับอ๋อไม่ใช่ผมพูดผิดเริ่มต้นการต่อสู้มีโอกาสที่เราจะได้ออกเป็นคนแรกแล้วออกไป skill ที่2แล้วจะได้ฟื้นฟูจักระอีกต่างหากก็คือโค้งอะง่ายๆตรงๆเลยนะครับถามว่าเก่งไหมครับพี่ เก่งอะเก่งและโกงเลยดีกว่าตัวเนี้ย อย่าใช้คำว่าเก่งเลยโกงเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยครับถ้ามันมากับทีมอากาซึกิอะยังไงมันก็ทั้งโกงทั้งโหดเลยล่ะแต่ว่าถ้าสมมติ ไปกับทีมแบบทีมสเปซสปะอย่างเงี้ยสมมติคุณใช้ไอ ผมไม่สมมติแล้วกันแต่ก็นั่นแหละผมคิดว่าตัวที่เป็นพวกอากาซึกิเนี้ยมันยังไงไปกับพวกอากาซึกิหรือแสงสาวด้วยกันเองอ่ะมันจะโหดที่สุดไงประสิทธิภาพใน buff ต่างๆมันจะทำงานได้สูงสุดนะพูดถึงว่า ถ้าสมมติคุณเอาไปคู่กับไอ้ Nagato ไอ้ นารุโตะ and ซาสึเกะเงี้ยหรือว่า โอบิโตะ and คากาชิเงี้ยความสามารถมันก็จะ ทำงานแหละแต่ว่ามันก็น่าจะได้ที่มันตัวเดียวไงไอ้พวก buff เทนโดมุเกนอะไรอย่างเงี้ย ว่าอย่างที่ผมเอ่ยมามันเป็นพวกโคโนฮะอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะได้หรอกหรืออย่างโอบิโตะก็เป็น สังกัดอิสระนะไม่ได้ขึ้นตรงต่อหมู่บ้านใดอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ buff เทนโดมุเกนอยู่แล้ว ต่อที่ passive skill ที่3เลยนะครับ จุดอ่อนคือความต้านทานของผู้ต่อสู้เมื่อโจมตี Active View ของทักษะลดความเสียหายจากคุณสมบัติของ skill ลง 50% ก็แปลมาได้เท่านี้นะครับ ก็ผมก็ขอพูดแบบไม่คิดเหมือนเดิมนะครับว่า ผมไม่รู้จริงๆคืออะไร Active View เนี่ย มาต่อที่ Leader Skill แล้ว Passive Skill ที่วิวัฒนาการเป็นขั้น9เลยนะครับ Passive Leader Skill เหมือนเดิมนะครับ ผมขอว่าผมพูดผิด แต่ passive 1 2 3อาจจะเปลี่ยนจากตอนแรกเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนจากตอนแรกเล็กน้อยนิดหน่อยครับ เริ่มด้วยความสามารถ passive ที่1 passive ที่1เลยนะครับ ในช่วงเริ่มต้นต่อสู้ ทีม ชินเทนโดมุเกน ถูกนำไปใช้เมื่อถูกโจมตีให้ดำเนินการทันที กับเทนโดมีโอกาสสูงที่จะเป็นของพันธมิตรอากาซากิ ก็คือง่ายๆว่าไอ้ buff เทนโดอ่ะถ้าสมมติตอนแรกเหมือนเป็นวิวัฒนาการขั้นแปดเงี้ย ไอ้เทนโดเนี่ยมันอาจจะไป อยู่กับพันธมิตรให้ไปอยู่กับตัวละครที่เป็นอากาซากิทั้งหมดไม่มันอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่า ของฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าที่แปลมามันก็น่าจะประมาณนั้นนะ รู้ว่าพันธมิตรอากาซากิก็ไม่รู้ผมอาจจะแปลผิดไปเองก็ได้ก็อาจจะเข้าใจผิดเองนะก็ได้นะครับขออภัยด้วยสำหรับ ไอ้เรื่อง buff เทนโดมุเกนนะ passive skill ที่2ที่วิวัฒนาการเป็นขั้น9แล้วนะครับ ฟื้นฟู HP เต็ม เมื่อต่ำกว่า0 3ครั้งก็เริ่มต้นการต่อสู้จะโจมตี ด้วย skill ที่2แบบเซอร์ไพรส์จากฟื้นฟูจักระ เมื่อโจมตีจุดอ่อนจะล้าง buff buff ไม่ดีของทีมเราทั้งหมดอ่ะล้าง debuff เนาะให้พูดแบบตามเกมหน่อย buff ที่ไม่ดี buff เสียที่มันติดตัวอยู่กับฝั่งอากาซากิไม่ที่ตัวอยู่กับทีมเราทั้งหมดครับมันไม่ได้ระบุว่าอากาซากินะสำหรับ passive ที่2ที่วิวัฒนาการเป็นขั้น9นะครับ ส่วน passive ที่3ก็เหมือนเดิมนะครับ ไอเรื่องคุณสมบัติทางอะไรอ่ะที่ผิวอะไรนะครับผมขอพูดแล้วกัน ก็พูดถึง stat ตัวละครคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเนี่ย attack ก็320,000ไอ้ HP 320,000 attack 280,000 def 120,000 speed 417ไอ้471ต้านทาน32ก็ สำหรับผมก็มองว่ามันเป็น ตัวเลขที่ไม่ได้ค่อนข้างจะเยอะแยะอะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับตัวละครใหม่ๆหลายๆตัวแต่ผมเชื่อว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็นพวก อากาซิกิแล้วของในเกมก่อนในเกมที่ผ่านมาของ ไอเทมอุปกรณ์ของพวกแสงอุตสาหรืออากาซิกิก็ดีแล้วด้วยนะครับ หรือถ้าอย่างผมคุณไม่มีอ่ะแต่คุณมีกุญแจเยอะอย่างผมเนี้ยหรือว่าคุณจะเล่นกิจกรรมเก่าๆอย่างไอ้พวกเนี้ยไว้เยอะๆผมว่ามันยังไงมันก็ได้ใช้ครับ ไอ้พวกก้อนเมฆของ ด่านแสงอุตสาเนี่ย คือพวกนี้เห็นไหมครับแค่เราฟาร์มมา มันก็ใช้ได้กับ แสงอุตสาแทบทุกตัวแล้วอะ เนี่ยตัวใหม่มันก็นับเห็นไหมครับมันใช้ได้กับแทบทุกตัวเลยล่ะที่เป็นแสงอุตสาพวกด่านเนี้ย ก็ถือว่าดีและมีประโยชน์อยู่แล้วนะแต่ผมยังฟาร์มเมฆได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ฟาร์มเนี่ยเรื่อง ฟาร์มไว้ได้แค่ 2-3 ก้อนเองมั้ง แล้วเป็นไม่ได้ถ้าใช้ไอเทมชิ้นนี้ด้วยไอ ยันเทพนี้ก็น่าจะดีที่สุดเลยนะครับ ดูก่อนนะ อ้าว ยันเทพใช้กับตัวคู่ไม่ได้เหรอ ขออภัยนะครับผมนึกว่ายันเทพใช้กับตัวคู่ได้ที่ อ๋อใช้ไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวดูตัวละครใหม่อย่าง Nagato and Pain นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
てんだよ。このままじゃダメなこと。この目で見。